คำเตือน ช่องนี้ใช้เสียงสังเคราะห์หรือ AI ในการบรรยาย อาจทำให้คำบางคำออกเสียงไม่ชัดเจน หรือเสียงเพี้ยนได้ รัฐมนตรีเขมรเตือนคนเขมร อย่าทำให้เขมรต้องขายหน้ามากไปกว่านี้ สืบเนื่องจากที่เราก็รู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าปัจจุบันคนเขมรเขาชื่นชอบศิลปะวัฒนธรรมของไทยเป็นชีวิตจิตใจ ขนาดเขมรได้อิสรภาพจากไทยไปเป็นร้อยปีแล้ว ยังโหยหาอดีตที่เคยเป็นอาณัติของไทย คนเขมรต่างหาชุดไทยมาใส่กันให้ควัก ถึงขนาดละเมอเพ้อพบว่าชุดทั้งหมดเป็นของเขมร เขมรเป็นต้นกำเนิด ว่าแล้วก็แสดงความเป็นเจ้าของโดยการแปะธงชาติเขมรลงไปในรูปชุดไทย ซึ่งดูแล้วก็ไม่ต่างกับหมาเยี่ยวใส่ยางรถยนต์เพื่ออ้างความเป็นเจ้าของ ชาวเน็ตบ้านเราเรียกการกระทำแบบนี้ว่าเคลมเขมรหลอกชาวโลกไม่พอยังหลอกกันเองอีก แต่เขมรคงลืมไปว่าประเทศอื่นทั่วโลกเขาเจริญก้าวหน้าไปถึงไหนต่อไหนแล้ว แค่เขมรก้าวขาข้ามเข้าเขตประเทศไทยมา หากเดินไม่ระวังเจอเน็ต 5G ของไทยเข้าไป ดีไม่ดีลื่นล้มหัวร่างข้างแตกได้ง่ายๆนะ การจะหาข้อมูลมาแหกหน้าเขมรจึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับนักรบไซเบอร์ของไทย ซึ่งแอดขอชื่นชมจากใจว่านักรบทั้งหลายเหล่านี้ เขาต่างอุทิศตนในทุกๆเรื่อง เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติเรา เขาเหล่านี้คือผู้ปิดทองหลังพระ และเขมรคงไม่รู้ว่าต่างชาติเขานิยมมาเที่ยวประเทศไทย ไม่ใช่แค่ปี 2 ปีนี้ แต่เขาฮิตมา 30-40 ปีแล้ว ข้อมูลด้านการท่องเที่ยวอาหารศิลปวัฒนธรรมทั้งหลายของไทย ของเขมร ของพม่า ของลาว ของทุกประเทศทั่วโลกมันไปอยู่ในสื่อในนิตยสาร ไปอยู่ในโลกโซเชียลหมดแล้ว จึงไม่แปลกที่ไม่ว่าเขมรจะเตรียมรองพื้นโปะหน้ามาหนาเพียงใด ก็โดนสวนหน้าแหกกลับไปตลอด ซึ่งตัวการคนดีของเรื่องนี้ผู้ที่เคยยื่นข้อเสนอขอให้ไทยจดทะเบียนมวยกับสงกรานต์ใช้ร่วมกับเขมรนั้น มองเห็นแล้วว่าขืนปล่อยให้สถานการณ์เป็นไปอย่างนี้ นอกจากจะได้ตำแหน่งตัวตลกแห่งอาเซียนแล้ว ยังจะได้เป็นตัวตลกของโลกเพิ่มขึ้นมาอีกตำแหน่งแน่นอน จึงได้สะกิดให้รัฐมนตรีออกมาปรามคนเขมรที่กำลังเมามันกับการเคลมอยู่นี้ว่า จะไปเคลมของไทยก็ให้ศึกษาวัฒนธรรมของตัวเองให้มันดีก่อน ก่อนที่จะไปฟาดปากกับไทยในโซเชียล ปากแตกแพ้กลับมามันน่าอับอาย การที่เขมรเตือนกันเองแบบนี้ ไม่ใช่มีเพียงรัฐมนตรีคนนี้คนเดียวเท่านั้นที่ออกมาพูด แต่ในโลกออนไลน์ของเขมรเอง ก็มีคนเขมรจำนวนไม่น้อยที่เอือมระอากับพฤติกรรมของคนในชาติ ได้ออกมาฟาดกันเอง ให้ข้อมูลหักล้างหรือแสดงความเห็นไม่เห็นด้วยที่เพื่อนร่วมชาติหลงลืมวัฒนธรรมรากเหง้าของตนเอง กลับไปภาคภูมิใจในวัฒนธรรมชาติอื่น ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างความเห็นเหล่านี้กันนะครับ ว่าเขาจะออกมาเตือนกันอย่างไรบ้าง โดยคนแรกนั้นเขาได้พูดถึงเรื่องการเคลมเครื่องแต่งกายและนาฏศิลป์ว่า เกี่ยวกับวัฒนธรรมของเขมร บางคนไปเถียงกับคนไทยโดยไม่มีข้อมูลเลย แบบนี้คุณจะชนะในการโต้เถียงเขาได้ยังไง กัมพูชาใช้วัฒนธรรมประเทศอื่นไปทั่วประเทศ การรำเขมรก็ได้รับอิทธิพลจากไทย เอกสารของสมเด็จพระเรียมบอกว่า ครูสยามสอนรำให้เขมรอยู่ครบ ทำไมคุณไม่รู้จักยอมรับอิทธิพลทางวัฒนธรรมนั้นมีอยู่จริง คำก็ว่าเขาโกง เขาเป็นโจร ว่าเขาแล้วมึงไปใช้ตามแบบเขาทำไม ไม่รู้จักตัวเอง อยากจะเถียงเขา ทั้งๆที่ใช้สินค้าชุดเขาและยอมรับวัฒนธรรมเขาทั่วประเทศ แล้วรู้ไหมทำไมพวกเขาเถียงพวกคุณได้ เพราะเขารู้ว่านี่มันชุดจากประเทศเขาไง วัสดุก็ของพวกเขา ซึ่งสิ่งที่คนกัมพูชาท่านนี้พูดมันคือความจริง เขมรนั้นได้สั่งซื้อผ้าซื้อชุดและเครื่องประดับจากไทยไป แล้วไปป่าวประกาศว่าเป็นของตนเอง ไม่ว่าจะกี่ชุดต่อกี่ชุด ชาวเน็ตไทยก็สามารถหาหลักฐานการซื้อขายจากเว็บเพจ หรือแอปช้อปปิ้งมาฟาดให้เลือดกลบปากอยู่ร่ำไป ซึ่งข่าวจากคนไทยบอกว่าเขมรจะแก้เกมโดยการส่งชุดไทยให้จีนผลิตให้แทน บางคนให้ความเห็นว่าสุดท้ายจีนก็พรีออเดอร์จากไทยแล้วไปขายให้เขมรอีกที เอ้าอย่างนี้มันก็ต้องซื้อชุดแพงขึ้นกว่าเดิมสิเมน คนที่สองนี้ได้ออกมาแสดงความเห็นตำหนิคนรุ่นใหม่ของเขมรที่ใส่ชุดไทยเข้าไปเที่ยวนครวัด และพูดถึงเพลงของศิลปินเขมรที่ชอบก๊อปปี้เพลงของไทยและเพลงประเทศอื่น โดยเขาบอกว่าความอัปยศเกียรติของเขมรไม่ต่างจากที่คนอื่นดูถูก เขมรใส่ชุดของสยามมาเข้าวังของเขมร ใส่ชุดพื้นเมืองของไทยเข้ามาในกัมพูชา เขมรเล่นดนตรีไทยทุกที่ เด็กเขมรทุกคนใส่ชุดพื้นเมืองของไทย ความเห็นนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าคนเขมรในปัจจุบันรังเกียจบรรพบุรุษของตนเอง ไม่มีความภาคภูมิใจในชนชาติของตนเอง ทิ้งเกียรติทิ้งศักดิ์ศรีของประเทศ แล้วไปรับเอาวัฒนธรรมของชาติอื่นมากลืนชาติของตนเอง รูปที่เห็นนี้มันคือรูปข้าราชการระดับสูงหลายคนกำลังยืนรวมกันบนท่าน้ำเพื่อจะทำพิธีปล่อยปลาลงสู่แหล่งน้ำซึ่งรูปนี้ได้ถูกโพสต์ลงในเพจ What the fucking Cambo แต่ชาวกัมพูชาเมื่อเห็นรูปท่าน้ำนี้ต่างตั้งคำถามว่าท่าน้ำไม้เล็กๆยังทำได้แค่นี้แล้วมาอ้างว่าตัวเองเป็นผู้สร้างปราสาทนครวัดอันยิ่งใหญ่ หากดูจากรูปท่าน้ำนี้แล้ว คนเขมรหลายคนอดเป็นห่วงคนที่ยืนอยู่บนท่าน้ำนี้ เกรงจะได้รับอันตรายเพราะท่าน้ำนี้มันถูกสร้างเพื่อใช้ในงานพิธีอย่างเป็นทางการ แต่มันกลับดูไม่แข็งแรงดูไม่สวยงาม เสาค้ำยันก็ดูอิเละเขะขะเสียเหลือเกิน ดูแล้วเหมือนจะพังแหล่มิพังแหล่ เขมรบางคนบอกว่าภาวนาอย่าให้คนไทยได้เห็นรูปนี้เชียว คนต่อมาเป็นผู้อาวุโสในกัมพูชาได้ออกมาให้ความเห็นเรื่องแฟชั่นการแต่งกายของคนกัมพูชาในปัจจุบันว่า เขมรต้องการผู้เชี่ยวชาญด้านแฟชั่น เพื่อส่งเสริมอารยธรรมเขมร เพื่อสร้างสรรค์แฟชั่นทั้งแบบดั้งเดิมและแบบสมัยใหม่ ชาวเขมรต้องการนักออกแบบแฟชั่นที่มีการศึกษาระดับมืออาชีพ มีทักษะและมีความรับผิดชอบ แฟชั่นของเขมรไม่ควรลอกเลียนแบบอย่างผิดกฎหมาย นักออกแบบจำเป็นต้องสามารถปกป้องงานของพวกเขาได้ อีกทั้งรัฐต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างรัดกุม ต่อไปชาวกัมพูชาทุกคนจำเป็นต้องได้รับข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับแฟชั่นของกัมพูชา ให้ชาวกัมพูชาเลิกนำแฟชั่นของคนอื่นมาเป็นของตนเอง การกระทำนี้น่าอายมาก เขมรควรส่งเสริมแฟชั่นเขมร ให้เด็กเขมรเลิกคิดว่ามันเป็นของเขาโดยรู้เท่าไม่ถึงการ เขมรต้องมีระเบียบและความรับผิดชอบ นี่ก็เป็นความเห็นของคนอาวุโสที่เขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายสิบปี เขาย่อมรู้อย่างแท้จริงว่าวัฒนธรรมที่แท้จริงของกัมพูชามันเป็นอย่างไร ซึ่งมันขัดกับวัฒนธรรมใหม่ที่กัมพูชากำลังสร้างขึ้นมาใหม่นั่นเอง ความเห็นคนต่อมามาจากเยาวชนคนรุ่นใหม่ของเขมรเอง เขาบอกว่าเสื้อผ้าที่เช่ามาใส่ ทั้งผ้าผ้าคลุม โจงกระเบน ซื้อมาจากไทยทั้งหมด อวดศิลปะไทยในโลกออนไลน์ และสไตล์นี้มันต่างจากศิลปะของเขมรมาก แต่ต้องเศร้ามาก เมื่อคนเขมรบอกว่าตัวเองสวยในการสวมใส่ชุดเหล่านี้ และบอกว่าเป็นชุดพื้นเมืองของเขมรได้เต็มปาก ทั้งที่ชุดเหล่านี้ซื้อมาจากประเทศไทย และมันไม่ได้ใกล้เคียงกับวัฒนธรรมเขมรของเราเลย ความเห็นของชาวกัมพูชาข้างต้น ถึงแม้เราคนไทยฟังแล้วเราจะรับรู้ถึงความเจ็บปวดของเขา ที่คนส่วนใหญ่ในชาติทอดทิ้งวัฒนธรรมทอดทิ้งรากเหง้าดั้งเดิมของบรรพบุรุษตนเอง แล้วไปรับเอาวัฒนธรรมชาติอื่นมาเป็นของตนเองเพียง เพราะว่ามองดูแล้วสวยกว่า แต่เสียงเหล่านี้มันยังเบาเกินไป เหมือนสีซอให้ควายฟัง มันไม่ฟังกันหรอก เสียงเตือนของคนในชาติเพียงบางกลุ่มมันยังเรียกสติคืนไม่ได้ ที่ควรจะทำมันต้องเริ่มที่ระดับรัฐบาล รัฐบาลต้องปลูกฝังให้คนรุ่นใหม่ในชาติรู้จักแยกแยะเองได้ว่า สิ่งไหนผิดสิ่งไหนชอบ สิ่งไหนชั่วสิ่งไหนดี และปลูกฝังให้รู้จักภาคภูมิใจในชนชาติของตัวเอง ภูมิใจในบรรพบุรุษที่เขาอุตส่าห์สร้างชาติขึ้นมาให้คนเขมรได้อยู่ได้อาศัย ได้ปากดีจนถึงทุกวันนี้ แต่คงยากเพราะระดับรัฐบาลมันเป็นเสียเอง นักรบไซเบอร์ไทยที่รักและหวงแหนสมบัติของชาติคงต้องเหนื่อยกับการฟาดฟันกับเขมรอีกนาน และแอดอยากจะบอกให้คนเขมรที่ดูคลิปนี้อยู่ได้รู้นะว่า การที่เราเรียกประเทศกัมพูชาหรือคนกัมพูชาว่าเขมร ไม่ใช่ว่าเพราะคนไทยเหยียดหรือดูหมิ่นดูแคลนอะไร แต่ที่เราเรียกเขมรว่าเขมร เพราะเราเรียกเขมรแล้วมันเพี้ยนเป็นเขมร และเราก็เรียกได้ถนัดเรียกได้ง่ายกว่า เหตุผลก็มีแค่นี้ก็เหมือนที่เราเรียกประเทศอื่นแล้วเพี้ยนเหมือนกัน เช่น ประเทศฝรั่งเศส เราก็เรียกเพี้ยนมาจากคำในภาษาละตินว่าฟรองเซีย เราเรียกประเทศญี่ปุ่น มันก็เพี้ยนมาจากคำว่าจาปอง เราเรียกประเทศจีน มันก็เพี้ยนมาจากคำว่าจีน่า ก็ไม่เห็นว่าประเทศเหล่านั้นเขาจะเดือดร้อนหาว่าคนไทยเหยียดอะไรเลย มันต้องเข้าใจถึงพื้นฐานการออกเสียงของแต่ละภาษาด้วย จะให้เขาออกเสียงออกสำเนียงให้เหมือนตัวเองเรียกประเทศตัวเองมันก็คงไม่ได้ เพราะคนไทยพูดภาษาเขมรไม่ได้ หากเขมรไม่พอใจมันคือปัญหาของเขมร ไม่ใช่ปัญหาของไทย เข้าใจไหมเขมร หากคุณชอบช่องนี้ก็กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ กดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และแสดงความคิดเห็น หากคุณต้องการแสดงความเห็นเพิ่มเติม และขอขอบคุณที่กดเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ